ตอนนี้หนูอ้วนกำลังโชว์ ฝีมือทำต้มยำนะคะ ต้มยำนี้หน้าตานี้
แดกได้ไหมก็ไม่รู้
นี่ฝีมือเมียหั่นพริกนะคะ หน้าตาสวยมากเลย
นี่ แต่กินไม่อร่อย
ก่อนอื่นทำไงบ้างอ่ะบอกด้วยบอกด้วย
เราต้องใส่มะเขือเทศไปก่อนเพื่อมัน
ค่ะค่ะ
เละมันจะได้มีรสชาติความหวาน
อ๋อเราเพิ่งรู้
ของมะเขือเทศ
นี่แม่ง
พ่อครัวนี่พ่อครัวเอง
เชฟเลยเชฟเลยนะจะได้รู้เลย
นี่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 
ว่าเชฟอะไรเนี่ย
ไอเห็ดนี้มันเยอะเกินไปเราต้องใส่นิดหน่อย
แต่เยอะๆหนูชอบกิน
ชอบกินเห็ดอ่ะ
มันจะไปดูดซับ
มาเขากลัวรสชาติเขาเปลี่ยนไงเขากลัว
ของรสชาติไปเยอะ
ไม่ก็มันต้องใส่เห็ดก่อนมึงจะปรุงเพิ่มไม่งั้นมันจะ
ฝี ไม่ฝีมือเขาไม่ถึงไงเขาก็เลยกลัวว่าเห็ดจะไปดูดซับ
นี่ผักชีไปเรื่อยนะครับ
ผักชีไปเรื่อย
เราก็ต้องใส่ด้วย
นะคะหน้าที่ของสามีที่ดีนะคะต้องทำอย่างนี้
เพราะผู้หญิงสมัยนี้ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ทำนะคะหั่นพริกค่ะหั่นพริกนี่ค่ะหนูหั่นพริกเองเลย
ไม่เป็นสักอย่าง
แค่นั้นแหละทำได้ดีที่สุด
อันนี้ใส่อะไรคะเนี่ย
เอาใส่ตกแต่งตอนจบครับ
ใส่ เอาเขาใส่ต้มยำด้วยเหรอคะ
อ้าว
<laughs> โอเคโอเคโอเคหนู
แค่ถาม
กินอย่างเดียวหนูกินอย่างเดียวหนูไม่เคยสังเกตโอเค
แค่ถามก็โง่แล้ว
หืม ก็กินอย่างเดียวไม่เคยสังเกต
ยัดหา
เข้าปากไปมันก็ไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
เขาเรียกว่ายัดหา
พูดจาน่าเกลียด ไม่ให้เกียรติเมียเลย มันทำท่าทางมันไม่อร่อยเลย
ก็ค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆเพราะว่าเราจะไม่รีบไม่เร่ง
รออยู่เนี่ยรออยู่เนี่ย
กุ้งตัวเบลเลอร์เลยอ่ะดูดิ
กุ้งตัวใหญ่มาก เดี๋ยว
หาอะไรคะ อ่านหันหน้าเข้าหากล้องนะ
หาพริกแห้ง
พริกแห้งเหรอ
พริกป่นนิดนึง พริกแห้งพริกป่น
พริกแห้งอยู่ใต้นี้ใต้นี้ลูก
พริกป่นอยู่ข้างหน้าบ้านไปหยิบให้หน่อย
อุ้ย เดี๋ยวเราต้องไปเดินหยิบพริกป่นให้อีกทำกับข้าวแล้วต้องวุ่นวายคนอื่นต้องมาเดือดร้อน พี่แจ๊คพริกป่นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรง
อันนี้ เขานั่งรอกินอยู่นะคะ
ทีวีพี่ ตรงนี้ ตรงโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าวเหรอคะโอเค อันนี้โฉมหน้าของผู้ ร่วมงานแต่ละคนนะคะ รอกินอยู่
อ๋อทำไม
นี่เราจะไปหาพริกป่นกัน
ฮะ แม่
โอ้อาหารแต่ละอย่าง สวยงาม พริกป่นอยู่ไหนวะ เจอแล้วค่ะพริกป่น กินหนึ่ง อ่ะ พริกป่นมาแล้วค่ะ
เราใส่พริกป่นนิดนึง
อืมอือ
เพราะว่ามันเป็นต้มยำน้ำข้น มันจะได้มีสีแดง
โอเค มันต้องใส่ไข่ด้วยป่ะพี่ต้มยำน้ำข้นอ่ะ
ต้มยำไม่ใช่โป๊แตก
โอเคค่ะ หนูกินอย่างเดียวค่ะหนูแดกอย่างเดียว
อันนั้นถั่วลวก
เพราะว่าไม่อยากจะทำเป็นแล้วเหนื่อย เพราะก็เห็นตัวอย่างอยู่แล้วค่ะว่าทำเป็นแล้วมันก็ต้องทำต่อไปตลอด ถ้าทำไม่เป็นก็ได้แค่ยืนดูนะคะสบาย วันนี้พี่นุชทอดเนื้ออร่อยมากเลยไม่เค็ม
เหนื่อย
เช็ดเหงื่อนะคะเช็ดเหงื่อ น่าสงสารมากเลย
ต้องสงสาร
อืม
ยัง
<laughs> อืม อร่อยไหม
เริ่มหวานมานิดใช้ได้แล้วใกล้ๆ
แล้วคนต่อไปก็ต้องกินน้ำลายพี่นะเขาจะเป็นกระหังกันไหมเนี่ย
มันไม่ใช่กลางมันเป็นแค่กระสือ
หนูอีแอะนะน้ำลายพี่
น้ำปลานิดนึง แล้วก็ใกล้จะจบขั้นตอนแล้ว
ใส่น้ำปลาเพื่อให้มันหวานใช่ไหมคะ
ใช่
มันนานไปหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อให้เกิดรสชาติขี้เหนียว
สับยางสับยาง ไหนดูซิ
กุ้งตัวเบลเลอร์เลย
กูชิมไหมกูชิมไหม
ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
อ้าว
แล้วเมื่อกี้บอก
มันต้องค่อย
รสดีใส่ยัง
ไม่ต้องใส่รสดี
เฮ้ยไม่ใส่รสดีแล้วมันจะนี่ได้ไง
เชฟเขาไม่ใส่รสดี
ต้มยำใส่รสดีทำให้รสชาติมันตัดไป
เขาต้องแอบใส่เขาไม่ใส่ให้เห็น
เพราะว่ารสดีมันมีรสชาติของกระเทียม
เปรี้ยว เปรี้ยวยังไม่ใส่ เผ็ดยังไม่ใส่ เดี๋ยว
กลายเป็นตัวเกะกะเขาแล้วนะคะเนี่ย ดูดูก็ทำกันโอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
มะนาวต้องใช้แบบขวดนะคะเพราะมันแพงมะนาวแพง
ไม่เราใช้อย่างละครึ่งครึ่ง50 50
โอเคโอเค
ใส่ไปเลย
ชิม ซะน้ำ หมดไปครึ่งหม้อละ หน้าตาก็พอดูได้นะแต่
รสชาติเตะจมูกมันนิดนึงฮะ
กินได้เปล่าไม่รู้ ไหนดูดิ
รสชาติเปรี้ยวมาหน่อย
หน้าตาดูดีแต่กินได้เปล่าไม่รู้ ถ้ารสชาติไม่อร่อยเขาจะโทษเห็ด ดูดรสชาติไป
เดี๋ยวมะนาวก่อนนะ พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวใส่เปรี้ยว
เปรี้ยวเยอะไปแล้ว เปรี้ยวเยอะ
เค็มไหม
เอาละครับ
ตัดเค็มไหม
เดี๋ยวก่อน
เขาจะตีกันแล้วนะครับเราต้องออกห่างๆ สองคนพี่น้อง
เดี๋ยวปลามันจะเละซะก่อนกับไอ้เนี่ยจะเละหมด
สังเกตเมื่อก่อนพี่แจ็คจะผอมกว่าพี่ตีนะ ตอนนี้พี่แจ็คเริ่มนำพี่ตีไปแล้ว ความอ้วนนะคะ
เปรี้ยวน้อยมันเปรี้ยวได้อีก
นี่ไงมันมีพริกอยู่ไง ลองชิม
สองครัวสองพี่น้อง
ยังใส่เปรี้ยวได้อีกหน่อยเปรี้ยวต้องโดดๆไปเลย
แต่กลิ่นมันออกเปรี้ยวๆ
แล้วเดี๋ยวค่อยตัดเค็มมาหน่อยนึง
กลิ่นมันออกเปรี้ยวๆนะพี่แจ็ค
มันยังเปรี้ยวไม่นี่เพราะเดี๋ยวเวลามันเย็นมันจะเปรี้ยวเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวเห็ดมันจะดูดรสชาติไปอีก
ใส่พริกไปเลยนั่นน่ะใส่พริกไปเลยเออนั่นแหละทีเดียวเลย
เดี๋ยวได้ชิมก่อนชิมก่อน
ปล่อยนิ่ง
พอแล้วอุ้ยเยอะไป
ไม่เยอะหรอก